มาถึงคำถามนี้นะคะ เป็นเรื่องของคุณแม่ลูกอ่อนค่ะ คุณหมอ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าคือมีลูกในวัยนี้แล้วกลัวช่วงล่างจะไม่กระชับค่ะ จะทำยังไงดีนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณหมอดิฉันอายุ สี่สิบ ปีค่ะ
อืม
เพิ่งคลอดลูกไปเมื่อ สอง ปีก่อน ตอนที่ท้องเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเกือบ ยี่สิบสี่โล
โอ้
หลังคลอดรู้สึกว่าช่องคลอดเนี่ยไม่กระชับค่ะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ผ่าคลอดนะคะ ปัสสาวะมักจะเล็ดในบางครั้ง คือรู้สึกว่าอั้นฉี่ได้น้อยกว่าเดิม จะทำยังไงดีคะ ตอนนี้อยากฟิตเหมือนเดิม จะแก้ไขยังไงดี หรือว่าดิฉันคิดมากไปเองคะ ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักเกินมาอยู่ ห้า กิโลค่ะ ถ้าเทียบกับน้ำหนักก่อนที่จะท้อง
โดยส่วนใหญ่แล้วก็พบว่าผู้หญิงที่มีภาวะน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินในที่นี้ไม่ได้ดูว่าก่อนหรือหลังนะ เอาเป็นว่าดูง่ายๆก็คือคัดกรองโดยดูดัชนีมวลกายที่เขาดูจากน้ำหนักเป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ
ครับ
ถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยมันเกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปก็แสดงว่ามีภาวะน้ำหนักเกิน
ค่ะ
ซึ่งเราพบว่าในคนน้ำหนักเกินก็จะพบปัญหา
อืม
เรื่องของปัสสาวะเล็ดแบบนี้
อืม
อืม
ได้เยอะกว่าคนที่น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติอย่างที่สองคือคนที่เคยมีน้องมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
เวลาช่วงที่ตั้งครรภ์อยู่อ่ะมันเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อเยื่อบริเวณนั้นนะผ่อนคลาย
อืม
คือมันต้องมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเพราะว่าตอนที่
อ๋อเพื่อที่จะ ท้องจะออก
คลอดบุตรออกไปใช่ต่อให้ผ่าท้องออกก็ตามแต่ว่าสรีระร่างกายเนี่ยมันกลไกตามธรรมชาติเขา
ครับ
อืม
มีหน้าที่ทำให้เตรียมความพร้อมในการที่จะคลอดน้องเพราะฉะนั้นบริเวณนั้นมันย่อมจะไม่กระชับเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเราจะผ่าท้องออกมาก็ตามซึ่งก็เจอได้นะคะถามว่าต้องทำยังไงเนื่องจากมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของเขาเรียกว่าโครงสร้างของเนื้อเยื่อหรือว่าพวกเนื้อเยื่อผูกพันต่างๆบริเวณนั้นไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะวิธีแก้ได้ไวที่สุดก็คือพวกวิธีการที่เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ สรีระอา
repair ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายแบบเช่นแค่ยิงเลเซอร์เองค่ะพี่ภูมิ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่แค่ใส่หัวเลเซอร์เข้าไปทำปุ๊บมันไม่ได้มีการผ่าตัดอะไรเลยก็ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนทำให้ตัวเนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยมันกระชับขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
อ่าก็ช่วยแก้ปัญหาได้แต่ในกรณีที่ปัญหามันเป็นมากๆบริเวณเอ่ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมัน
ครับ
อืม
หย่อนคล้อยมากๆเนี่ยก็คุณหมออาจจะพิจารณาทำการผ่าตัดคือเอาบริเวณที่มันหย่อนคล้อยตัดออกแล้วก็เย็บเข้าไปให้มันกระชับเหมือนเดิมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่คุณผู้หญิงทุกคนควรจะทำคือการฝึกออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
เหมือนที่ปกติเขานิยมเรียกว่าพวก Kegel exercise
ขมิบกันเลยนะคะ
ท่าวิเศษ
ใช่ซึ่งวิธีก็จะคล้ายๆกับที่คุณผู้หญิงอยากจะกลั้นปัสสาวะไว้ก่อนเข้าห้องน้ำหรือถ้าเป็นแม้แต่ในผู้ชายจริงๆเราก็แนะนำให้ออกนะคะพี่ภูมิเพราะ
อืม ค่ะ
อ๋อเหรอ
ว่าจริงๆ
ขมิบช่วยเหรอ
กล้ามเนื้อบริเวณช่วงอุ้งเชิงกรานมันสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อชั้นในของบริเวณหน้าท้องที่เขาเรียกว่า
ครับ
core muscle
อืม
หรือว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวจริงๆมันเป็นกล้ามเนื้อที่มีประโยชน์หลายอย่าง
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็แม้แต่คุณผู้ชายก็ออกได้
งั้นตอนนี้ดูไปก็ขมิบกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
เห็นนะพี่ภูมิเริ่ม
นี่เนี่ยก็เดี๋ยวอ่าน
ขมวดคิ้วก็
อ่านคำถามไปขมิบไปอ่ะ
ถามแล้ว
รักคืออะไร
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้